ว่าไงเพื่อน วันนี้น้องชมพู่ที่อยู่ซอยแปดอ่ะเขาอยากกินต้มยำกุ้ง น้องเขาก็ให้แล็บสเตอร์มา
เลยเขาเรียกว่าล็อบสเตอร์ไม่ใช่แรปเตอร์เพื่อน
เป็นล็อบสเตอร์ที่ตัวใหญ่มาก ไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
อุ๊ยดีจังอยากให้มีคนมา request แบบนี้อีก
เพราะมันคือลาภปากของเราเราก็ได้กินไปด้วย เราก็จะใช้เครื่องต้มยำนะ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ยังมีมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชโยโหฮิว
เพื่อนรีบทำแม้ฝนก็จะตกแล้วเนี่ย
เนี่ยเราหั่นตะไคร้แล้วก็ทุบๆหน่อยนะ จะได้มีกลิ่นหอม
หอมเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์เหรอเพื่อน
ติดเล่นไม่ไหว ติดเล่นก็ไปไกลๆก่อนได้ไหม
โอเคเราจะจริงจังแล้วนะเพื่อน
พอต้มน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปได้เลย
ใส่ลงไปได้เลยแล้วลงไปได้ตากลงไปได้ชลบุรีได้ไหมเพื่อน
วันนี้เพื่อนแปลกนะ ปกติอะเราอะจะเป็นคนเล่นมุก แต่วันนี้ทำไมเพื่อนเล่นมุก
สงสัยเราจะตื่นเต้นที่จะได้กินกุ้ง ล็อบสเตอร์
และปรุงรสต่อด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำพริกเผา และขอเบิกตัวกุ้งร็อบสเตอร์ ใส่ลงไปเลย และพอกุ้งเริ่มสุกเนี่ยจะกลายเป็นสีส้มๆนะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานได้เลย เดี๋ยวเพื่อนเอาไปให้น้องชมพู่ด้วยนะ
เอ้ยเพื่อนเพื่อนให้ ล็อบสเตอร์ น้องชมพู่ไปหมดเลยเหรอ
แล้วเราจะกินอะไรอ่ะ
ก็กินแต่น้ำต้มยำไง
ไหนใครดูคลิปนี้จบขออีโมจิกุ้งให้หน่อยนะ